วันนี้เราจะทำผัดพริกแกงหมูใส่มะเขือนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำมันพืช กระเทียม เตรียมเจียว เราเจียวสักหน่อย จากนั้นเราก็เอาหมูลงนะคะ เอาหมูลงค่ะ หมูลงนะคะ แล้วก็โคเล โคเล โคเล อันนี้เราจะผัดพริกแกงมะเขือ มะเขือ ไม่มีมะเขือพวงเนาะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แบบง่ายๆ เราจะผัดโคเลโคเลให้มันสุกก่อนนะคะ เราผัดแล้วเราก็เอาพริกแกงใส่นะคะ ผัดเข้ากันให้มันหอมจ้ะทุกคน วางไว้ก่อนนะคะ แล้วโคเลก่อน ฉีกใบมะกรูดใส่นะคะ แล้วก็ผัดโคเลโคเล ผัดไปเลย ผัดโคเลโคเลไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันมีความหอมนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผัดโคเลโคเลเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามะเขือใส่ค่ะ เขือใส่นะคะ เอาใส่เลยค่ะ ผัดมะเขือนะคะ ผัดพริกแกงมะเขือใส่หมูค่ะ สามชั้นไม่มีเราก็เอาหมูผสมมันนิดหน่อยนะคะทุกคน ผัดโคเลโคเลไปค่ะ นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เอามะเขือใส่แล้วเราก็ปรุงเครื่องใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ปรุงเครื่องก่อน โอเค พอแล้ว จากนั้นก็เอาผงชูรส รสนัว ผงนัวใส่นะคะ ใส่เลยค่ะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันเป็นพริกแกงเผ็ด ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะ เอาละ พอแล้วค่ะ โอเค แล้วก็โคเลโคเลไปจ้า โคเลโคเล เป็นไงจ้า น่าทานกันไหมจ้า น้ำใส่นะคะ ใส่สักหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำใส่ให้มัน ให้พอดี เนื้อที่อยู่ในกระทะพอดีนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพา เอาวางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องแกะ วางลงไปเลยนะคะ เอาเลยค่ะ โคเลโคเลเลยค่ะ อันนี้เดือดแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีการนะคะ ดูนี้มันจะมืดจ้ะ มันจะดูไม่เหลืองนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันก็จะมีรสชาติของพริกแกงอยู่นะคะ สีเหลือง สีเหลืองอ๋อยอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันมืดจ้ะ มันก็เลยไม่เห็นความเหลืองนะคะทุกคน เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า อาหารของเราจ้า